ครับ วันนี้เราจะมา ลองล้อ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับวันนี้
ก่อนเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และวิดีโอดีๆ ด้วยกันนะคะ
วันนี้ล้อส่ายนะครับ ลูกค้าส่งมาให้ซ่อมนะ เราจะมาแก้ปัญหากันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะแก้ปัญหายังไงนะ ครับ ล้อนี้ถอดมาแล้วนะครับ เซ็นเซอร์หลุดนะครับ เซอร์หลุด ตัวล็อกหลุดนะครับ แล้วก็จะทำการ มัดใหม่ แล้วก็ติดเซ็นเซอร์เข้าไปใหม่นะครับ ติดเซ็นเซอร์ ฝังเซ็นเซอร์ไว้ที่เดิมนะครับ นะ พวก cable tie พวกนี้หลุดนะ ส่วนลูกปืน ยังดีอยู่นะครับ ส่วนอื่นใช้ได้หมดนะครับ ก็จะมี แก้เซ็นเซอร์ แล้วก็มัดหัวสายใหม่นะครับ